วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูที่สุดของการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของกระบะที่คนไทยรอคอยอย่าง 2026 Toyota Hilux รุ่น Major Change ที่รอบนี้ต้องบอกเลยว่าเปลี่ยนแบบยกเครื่องจริงๆ ตั้งแต่ดีไซน์ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนและฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่จัดเต็มกว่าเดิมมาก เมื่อแรกเห็นดีไซน์ภายนอกก็รู้สึกได้ทันทีว่ารุ่นนี้เน้นความดุดัน และทันสมัยกว่าที่เคยกระจังหน้าใหญ่ ทรงเหลี่ยมที่ดูแข็งแรงไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ที่คมกว่าเดิมเสริม ด้วยกันชนหน้าสไตล์ออฟโรดที่ช่วยให้รถดูบึกบึน และพร้อมลุยมากขึ้น เส้นสายด้านข้างมีความคมชัดขึ้น ทำให้ตัวรถดูทรงพลัง และล้ออัลลอยลายใหม่ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้รถดูแพง และสมบุกสมบันขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารก็ต้องบอกเลยว่า Toyota ตั้งใจให้ Hilux ใหม่ มีความพรีเมียมขึ้นมากวัสดุภายในดีขึ้น หน้าจอกลางขนาดใหญ่ ใช้งานง่ายรองรับการเชื่อมต่อไร้สายแบบเต็มรูปแบบพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ จับถนัดมือและเบาะนั่งถูกปรับให้รองรับสรีระดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้ขับนานๆ ก็ไม่เมื่อยความกว้างของห้องโดยสารรู้สึกโปร่งขึ้น และตำแหน่งนั่งผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสบายขึ้นเหมาะสำหรับการใช้งาน ทั้งในงานและครอบครัวระบบปรับอากาศทำงานดีขึ้นเย็นเร็วและกระจายลมทั่วถึง โดยเฉพาะเวลาต้องวิ่งในสภาพอากาศร้อนจัดของบ้านเรา ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรุ่นนี้มาพร้อมชุด Toyota Safety Sense ที่ฉลาดขึ้น ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนรถอยู่ในจุดอับสายตารวม ถึงกล้องมุมมองรอบคันที่ช่วยให้ขับง่ายขึ้น ทั้งในเมือง และเวลาเข้าพื้นที่แคบๆฟีเจอร์พวกนี้ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัย และความมั่นใจให้กับผู้ขับ โดยเฉพาะคนที่ต้องใช้รถทุกวัน ส่วนสมรรถนะในการขับขี่ 2026 Hilux รุ่นใหม่ ถูกพัฒนาให้มีพละกำลังมากขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น และเกียร์ตอบสนองไวขึ้นช่วงล่างได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทำให้การขับบนถนนขรุขระนุ่มกว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแรงในแบบที่รถกระบะต้องมีเวลาใช้งานจริง ทั้งบรรทุกและลากก็ทำได้ดีขึ้นระบบกันสะเทือนใหม่ ช่วยให้รถเกาะถนนดีขึ้นเวลาเข้าโค้งและลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีมากขึ้นแบบรู้สึกชัดเจน ท้ายกระบะก็มีการปรับใหม่ ให้ใช้งานง่ายขึ้นยกของขึ้นลงสะดวกกว่าเดิม พร้อมพื้นที่ที่สามารถรองรับงานหนักได้ตามสไตล์ Hilux ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานรุ่นใหม่ ยังเพิ่มความเงียบภายในห้องโดยสารลดเสียงลมและเสียง